สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Love ที วี นะครับในช่วง ทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมนะครับพบกับผมเช่นเคยครับสุพันธ์โสนชัยดำเนินรายการคุณผู้ชมครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นไม่มีใครอยากจะเป็นนะครับแต่ว่าถ้ามันมาเบียดเบียนเข้ามาอยู่ในร่างกายเราแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะขับมันออกนะฮะแต่นะฮะจนแล้วจนรอดหลายๆคนคงจะไม่มีปัญญาที่จะทำออกได้หรือแม้แต่เราไปมีหมอประจำตัวนะฮะไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้งสุดท้ายก็หมดกำลังใจบางคนท้อถึงกับไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วแต่สำหรับ ท่านนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะหมดชีวิตนะครับไม่ใช่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อยากจะมีชีวิตอยู่แต่โรคที่เป็นนะครับหลายๆคนโดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะครับคงจะ ต้องดูและก็ต้องฟังด้วยเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากโตนั่นเองนะครับ วันนี้ครับสำหรับแขกรับเชิญของเรานะครับท่านเป็นรองประธานนะครับสหกรณ์เครดิตยูเนียนนนทบุรีวันนี้ท่านพร้อมแล้วที่จะมาให้ประสบการณ์ตรงๆกับเรานะครับท่านพร้อมแล้ว พบกับท่านได้เลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ป๋าอาทิตย์แสงทองครับสวัสดีครับ
ครับ
นะฮะ เป็นป๋านะครับต้องเรียกป๋าเพราะปีนี้อายุ
ครับ หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าปียังแข็งแรงอยู่เลย
ครับ
ยังแข็งแรงยังฟิตเปี้ยอยู่นะครับ
ครับเตี้ยครับ
ป๋าลองกำมือแรงๆเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับแข็งแรงมากเลยนะฮะผมอายุเป็นรุ่นหลานของป๋าเลยนะครับแต่คุณป๋าป๋าผมจะเรียกป๋าตลอดนะคุณผู้ชมต้องขออนุญาตนะครับป๋าอาทิตย์แสงทองหรือคุณพ่ออาทิตย์แสงทองนั่นเองนะครับเป็นคุณภูมิลำเนาที่ไหนครับ
ครับ ครับ เกิดฉะเชิงเทราครับ
เกิดฉะเชิงเทรา
ครับ
แล้วไปโตที่
เอ่อมาโตกรุงเทพ
โตกรุงเทพ
โตแล้วไปอยู่อีสาน
ไปอยู่อีสานงั้นก็ว่าอีสานได้สบาย
ได้สบาย
ได้สบายมากเลย
สบายมากซองสอด
ไปอยู่อีสานคล่องด้วยนะ
ซองสอดเลย
ซองซอด <laughs> มองทะลุนะคุณผู้ชมครับซองซอดเลย ป๋าเห็นบอกว่าเป็นโรคต่อมลูกหมากเนี่ยนะเป็นมาเป็นมากี่ปีเป็นมากี่ปี
ก็เมื่อ เมื่อต้นต้นปีที่แล้วครับปีห้าสาม
เป็นต้นปีที่แล้วทำอย่างไรถึงไปรู้
ก็ไปหาหมอปัสสาวะไม่ออก ออกทีละนิดละนิดคืนเป็นสิบสิบครั้ง
ออกทีละนิดก็คือ คุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเขาเรียกว่าปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะไม่หมดหรือว่ามันมันมันออกมาไม่สุดสักทีมันจะไหลเลี่ยราดนี่นะฮะเหล่านี้ก็มีสภาวะของการที่จะเป็นต่อมลูกหมากแล้วแต่ของป๋านี่เป็นระดับใดครับปวดเลยไหม
เป็นระดับแรงปวด
แรงมากๆเลย
กระเพาะปัสสาวะอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบ
โอ้โห ครับ
ไปหาหมอรักษาอยู่สี่เดือน
ขนาดนั้นเลยเหรอคือหนักแล้วค่อยเข้าโรงพยาบาลว่างั้นเถอะ
ครับ ก็มันมันมันหนักแล้วมันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มันหนักแล้วอาการตอนแรกเป็นยังไงครับ
ก็ที่แรก
ปวด
มันก็พอจะออกบ้างออกบ้างแล้วก็ทนเอาทนเอา
ครับ
พอมันหนักๆเข้ามันเบ่งแรงๆก็เพาะปัสสาวะอักเสบ
ครับโอ้โห
ทางเดินปัสสาวะอักเสบตอนนี้ต้องไปหาหมอแล้ว
ปวดมาก
ปวดมาก
ปัสสาวะไม่ค่อยออกสุดท้ายก็ไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ
และคุณหมอบอกว่าต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากโต
ต่อมลูกหมากโต ครับ โต
รักษาอย่างไรครับตอนนั้น
ก็คุณหมอก็ให้ยาสี่อย่าง
ยาสี่อย่าง
ยาลดความดันต่อมลูกหมาก
ลดความดันต่อมลูกหมาก
ยา แก้อักเสบ
แก้อักเสบ
กระเพาะปัสสาวะ
เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ยา อักเสบแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ
ครับ ยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็ยาวิตามินอย่าง
วิตามินบำรุงอีกสี่อย่าง
สี่อย่าง ครับ
รักษาอยู่เท่าไหร่นะเมื่อสักครู่เห็นบอกว่าสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนนี่คือรักษาหรือว่านอน
ไม่ไม่ได้นอนไปกลับทุกวัน
แต่ไปกลับไปกลับตลอด
แต่ว่าเดือนไปสามสี่ครั้ง
เดือนไปสามสี่ครั้งตามที่คุณหมอนัดอาการตอนนั้นเป็นยังไง
แล้วแต่หมอสั่ง ครับ อาการก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ทำไมล่ะป้า
มันมันทรมานมาก
ทรมานยังไงปวด
ก็เดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวดเดี๋ยวไปแต่ห้องน้ำไปแต่ห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำตลอดพูดง่ายๆก็คือว่าปัสสาวะมันไม่สุดสักที
ไม่สุด
มันไม่หมดสักที
ครับเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวด
เดี๋ยวปวดปวดแล้วออกเยอะไหมแต่ละครั้ง
อ่า ทีละหน่อยละหน่อย
ทีละหน่อย
ครับ
สรุปแล้วก็คือว่าไอ้ต่อมลูกหมากโตที่คุณหมอให้มาเนี่ยมันยังไม่ยุบหรอก
มันมันไม่ยุบไม่ยุบ
แต่กินยาตลอด
กินยาก็กินยาสี่เดือนนี่ทรมานมาก
สี่เดือนนี้อาการเป็นยังไง
อาการมันก็มันไม่ลง
ลงบ้างไหม ไม่ลงเลยเหรอ
ไม่ลง หมอก็เลยนัด ผ่าตัด
นัดผ่าตัด
นัดผ่าตัด
สี่เดือนให้กินยาแล้วสี่เดือนให้กินยาหมอนัดผ่าตัดผ่าตัดหมอนัดไปผ่าแล้วตอนนี้เอาสุดท้ายแล้วล่ะเป็นช่วงที่ตัดแล้ว
ก็
จะตัดแล้ว
ก็จะตัดแล้ว
ตัดสินใจไหมคุณหมอ
ก
คุณหมอบอกให้ตัดแล้วป๋า
็ คุณหมอบอกให้ตัดก็ พอดีโชคดีมาเจออาจารย์ไกรวิทย์
อาจารย์ไกรวิทย์โชคดียังไง
โชคดีอาจารย์ไกรวิทย์มาเล่าอาจารย์ไกรวิทย์ฟัง
ครับ
อาจารย์ไกรวิทย์ จำปานุกูลก็บอกอาจารย์ผมเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่เฮ้ยเล็กมาตรงนี้
ให้มาตรงนี้หมายถึง
มาตรงนี้ มามามาเลิฟอยู่
มาเลิฟยู
บริษัทเลิฟอยู่ประเทศไทยเนี่ย
งั้นก็คือว่าไม่ได้ไม่ได้ผ่าตัด แต่ไปเจอคุณไกรวิทย์แนะนำให้รู้จักยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม
ครับ ครับครับ
ตอนนั้นป๋าเชื่อเลยเหรอเดินตามมาเลยเหรอ
ครับ เดินตามมาบอกมากินข้าวกันเดี๋ยวฟังผู้การ
ครับ อืมเจอมาผู้การพลตรีสุภเวชของเรา
สุภเวชคนที่สุภเวช
วันแรกเข้ามา เชื่อไหมตอนแรกที่เขาไปบอก
ก็ยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
ไม่เชื่อ
ครับแล้วทำยังไงถึงกล้าดื่ม
ก็วันแรกเลยเนี่ยอาจารย์ไกรวิทย์ก็บอกเดี๋ยวผมสมัครให้ไว้เลยหนึ่งร้อยบาท
กับสมัครสมัครสมาชิกให้เลยหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แต่ถ้าตัดสินใจมาซื้อได้เลย
ครับอื
ก็
ม
วันอีกวันหนึ่งก็
ครับ
ตัดสินใจมาซื้อเลย
มาซื้อเลย
ซื้อ
ซื้อไปกิน
ชุดหนึ่งสองขวด
ชุดหนึ่งสองขวดดื่มยังไงครับตอนที่ป๋าเอาไปดื่มได้แก้วไปด้วยนะ
ที่แรกก็ครึ่ง
ครึ่งครึ่งแก้วใช่ไหม
ครึ่งเลย สี่เวลาครึ่ง
สี่เวลาเลย
ครับ
ครึ่งแก้ววันวันหนึ่งสี่มื้อ
สี่มื้อ
สี่เวลา
สี่มื้อ
เวลาไหนบ้าง
ก็หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
แล้วก็ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
สามทุ่ม
สามทุ่ม
ก่อนนอน ก็สี่ครั้ง
ก่อนนอน
สามสามทุ่มก่อนนอนอ่ะตอนก่อนนอนครับ
สามทุ่มก่อนนอนก็คืออันเดียวกันนะครับ
ครับ อันเดียวกันใช่
เป็นสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
เป็นสี่ครั้งต่อมื้อและกี่วันกี่เดือนอาการเริ่มดีขึ้น
พอได้สามวันไปแล้วก็เอาเต็มแก้วเลย
ครับ
ก็ขวด
สามวันสามวันแรกครึ่งแก้วแล้วก็สามวันไปแล้วเต็มแก้วเต็มแก้วเลย
เต็มแก้ว เต็มแก้วเลย
ทำไมถึง ดื่มเต็ม
ผู้การบอกว่าต้อง
อัดไปเลย
ต้องกระทุ้งเลย
ต้องกระทุ้งเลย
อย่ารอหนักแล้ว
เอาละสามวันแล้ววันที่สี่เต็มแก้วกี่วันอาการดีขึ้น
ครับ ก็ได้อาทิตย์หนึ่ง เข้าขวดที่สอง
อาทิตย์เดียวก็คือเจ็ดวันเท่านั้นเองนะครับเข้าขวดที่สอง
เจ็ดวัน ขวดที่สอง
อาการเป็นยังไง
ก็เริ่มเริ่มปัสสาวะคล่องขึ้น
ปัสสาวะเริ่มได้เริ่มคล่องขึ้น
คล่องขึ้นคล่องขึ้น
อาการปวดมีไหม
ก็เบาลง
เบาลง
เบาลง
ครับ และยังไงต่อ
ก็พอขวดที่สองหมดก็ได้ครึ่งเดือนพอดี
ครึ่งเดือน
ก็มาสองขวด
สิบห้าวันก็หมดสองขวดพอดีแล้วอาการล่ะ
อาการก็เบาเบาแล้วเบาแล้วปัสสาวะเหลืออยู่สามครั้ง
ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ
จากจากเป็นสิบเหลือสามครั้ง
จากวันละสิบครั้งเหลือสามครั้งเท่านั้นเอง
คืนคืนคืนละสิบ
เอาคืนละสิบ
อ่ากลางวันไม่เป็น
ปัสสาวะคืนละสิบก่อนนั้นนะครับเหลือเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นเอง
สามครั้งสามครั้งนอนได้บ้าง
นอนได้บ้างแล้ว
นอนได้บ้าง
แล้วอาการมาบอกว่าตัวเองดีที่สุดตอนไหนดื่มไปกี่ขวด
ก็ ก็เอาอีกชุดหนึ่งได้อีกสองขวด
สองขวดผ่านไปมาอีกสองขวดครับ
เดือนแรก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 ก็กำลังใจมาแล้ว
ครับ
กำลังใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับแน่นอนละฉันฉันต้องขนาดนั้นเลยเหรอบอกตัวเองว่าฉันต้องหายแน่นอนเลย
ต้องหาย ครับ ต้องหายต้องหายต้องหาย
ครับแล้วยังไงต่อคราวนี้
แล้วก็ซื้อ
พอมาเอาชุดที่สองไป
เดือนที่สองก็อีกสองชุดสี่ขวด
ครับ
กินหมดเดือนที่สอง
เดือนที่สองสี่ขวด
อ่าเป็นแล้ว
แปดแล้วหมดเลย
แปด หมดเลยสองเดือนสี่เดือนสองเดือนก็แปดขวด
ครับ
ก็ปัสสาวะคืนละสองครั้งสองครั้งก็โล่งโล่ง
ครับ ครับ
แต่ก็กินมาเรื่อยๆเพื่อไม่ประมาท
ครับ เพื่อไม่ประมาท
กินมาเรื่อยๆไม่
และรวมทั้งหมดป๋าตั้งแต่วันโน้นมาจนถึงวันนี้ผมเห็นเอกสารของป๋านี่นะครับ
ยี่ยี่สิบสี่ขวด
ดื่มไปทั้งหมดยี่สิบสี่ขวด
ครับ
ตอนนี้อาการเป็นอย่างไร
ตอนนี้สบายแล้ววิ่งขึ้นสะพานลอยไม่หอบแล้ว
ได้ปกติเลยนะฮะไม่หอบเลยนะครับ
ครับ ไม่ไม่หอบแล้ว
ดื่มไปทั้งหมดยี่สิบสี่ขวดใช้เวลากี่เดือนป๋า
ก็สิบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้ครับ
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเอาละนะครับร่างกายตอนนี้เหมือนกับว่า
เกือบเกือบปี ครับ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วยึดพงยึดพื้นได้
จะ ยึดพื้นได้หมดวิดพื้นได้หมดนะฮะ
ยึดได้หมด วิดวิดได้หมดวิ่งขึ้น
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับวันนี้ผมว่า ดูหน้าตาแล้วนะคุณผู้ชมครับดูหน้าตานะฮะดูหน้าตาแล้วสดใสมากๆนะครับไม่เหมือนกับคนป่วยเลย
ครับ
ตอนนี้มีมีโรคเดียวนะมีเฉพาะต่อมลูกหมากนะนะครับ
ก็เอ่อมันหนักคือต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากโอเคนะฮะ
อื่นมาเล็กๆน้อย
ต่อมลูกหมากอย่างอื่นนี่คือเป็นผลพลอยได้ก็แล้วกันนะฮะ
ๆครับ
วันนี้เวลาครับคุณผู้ชมครับแหมเรื่องอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราอยากจะเจาะต่อจริงๆโดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะครับเวลาของเรามันน้อยจริงๆเอาไว้โอกาสหน้าอาจจะได้รบกวนป๋าหน่อยนะฮะเพื่อที่จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องสุภาพบุรุษของเราให้ฟังปีนี้หกสิบห้านะ
ครับ ครับยินดีครับ ครับ
ยังแข็งแรงดีอยู่นะ
ปึ้งปังเลยครับ
ปึ้งปังเลยนะครับขอบพระคุณมากๆที่มาให้
ครับ ครับครับ
ประสบการณ์กับทางคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเอาฝากนิดนึงว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากที่อยู่ทางบ้านคุณผู้ชมที่ฟังรายการที่ชมรายการเราอยู่ฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึงครับ
ครับ ครับก็ขอให้นึกถึงฮั้วลักเซียมครับ
ฮั้วลักเซียมเท่านั้นเองสั้นๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ฮั้วลักเซียมครับครับฮั้วลักเซียมแล้วก็รีบมาครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ป๋าอาทิตย์แสงทองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราแม่เสียดายจริงๆเวลาหมดแล้วนะครับเอาไว้วันหน้าก็แล้วกันเราค่อยมาเจอกันกับรายการดีๆอย่างนี้ผมสุพันธ์โสนชัยยังรอคุณผู้ชมอยู่อยากจะให้เราสัมภาษณ์เรื่องอะไรติดตามเราได้ตลอดเวลาเลยที่นี่ที่เดียวนะครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ